เดี๋ยวกูต่อย
ก็คอมแรงไง
เข้าเร็วนะกูบอกก่อน
นะ
หนีเข้าเร็ว
คอมแรงไง
ก็กูเข้าเร็วไอ้เหี้ยคอมกูแรงอ่ะโทษที
เข้าเร็วมาก เข้าเร็วมากไม่ไม่เข้าไม่ทันสักคน
กูบอกแล้วเข้าไม่ทันหรอก
เข้าเร็วมาก
เฮ้ย ทุกคนระเบิด
ตายดิอ่ะ ตายดิ
แป๊บ
เฮ้ยระเบิดหายระเบิดหมด
ไปยิงมันได้ตายไปยิงมันได้ตาย
ระเบิดหมด
เอาดีๆลุง
เดี๋ยวนะ
ระเบิดหมดระเบิดไม่มี
ออกดิออกดิออกดิออกออกเลยออกแล้วไปซื้อเออ
ฆ่าก่อนก็ได้มั้ง
ไอ้ปั้นพิมพ์บอกเลยบอกแป๊บไอเทมหมด
เออ
ไอ้เหี้ยทีมทีมรองแชมป์ทีมรองแชมป์ไม่ไม่ดูเหี้ย
เออใช่ไอเทมหมดจริง
ไม่เออยี่หาย
ไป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 
เออพอ
เออก่อนน้องข้างบ้านกูอีกน้องข้างบ้านกูยังเล่น Free Fire ชัด
มันพิมพ์บอกแป๊บไอเทมหมด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอกมัน
กว่ามึงเลย
ไอ้ปั้นอย่าวิ่ง
ต้องมันอยู่แล้ว
ทีมทีมสว่าง
ไฟเดี๋ยวมันก็ยิงมึงอีก
โบ๊ะ
เข้ามายังลุงกดเข้ามายัง
มาแล้ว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 
กดเข้ามาฆ่าเลยเร็วๆ
มึงฆ่าดิเฮ้ย
โอ้มีขีดทองด้วย
คิดแต่ไม่ถึงเหรออย่าแม่เอาบีก่อนเลยเอาบีก่อนเลย
ไปเลยอ่ะไปเลยเหรอ
เอาบีก่อนเลยเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิ
ปืนเบื่อปืนใหม่ได้ปืนใหม่
ลุงไม่ เหี้ย ลุงไม่บอกว่า
เฮีย วอร์มกับเพื่อนเองก็ได้วะไอ้เฮีย
เราก็เรา
มึงดูดิมันก็จะยิงตะกอตายเว้ย
เบื่อเบื่อพวกติดลบ
เออไอ้นี่ไอ้นี่
ไอ้เหี้ยปากดีนะเว้ยไอ้พวกนี้เนี่ยยังแม่กูเปลี่ยนแล้วกูเข้าเอดีกว่า
เข้าบีเข้าบีแหละเข้าบีแหละเข้าบีแหละ
เอ้ยดีดีดีกลางมันยังไม่รู้แผนเราเล่นพวกเนี้ยเนี่ย
เข้าใจ
เล่นเลย
มันอาจจะเป็นคนในบีแล้วเราก็ได้
ไป
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
มันอยู่ตรงหน้าต่าง
บ้าน
ไปเลยไป
อ่ะ
กูวิ่งบ้านกูวิ่งกูปาระเบิดละ
เลยไปเลย สวย
แตก
ไปนู่นดีกว่าไปนู่นดีกว่าปั้นไปดีกว่า
ตลาดตัวตลาดตัว อุ้ยอยู่ไหนวะหน้ากลางกลาง
ตลาดแหละ ทำไมมันยิงที่แรงวะเลือดเยอะเต็มใช่หรอ
กลางซ้ายกลางซ้าย ไปเลยเดินไปเดินไปดูหลังให้
ตลาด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 
วางนะ
ระวังบ้านนะดูบ้านทุกคนไอ้บ้านดูบ้านไว้เออไอ้บ้านดูบ้านไว้ไอ้เบอร์ดูกลางไอ้เบอร์ดูบ้าน
เฮ้ยไม่อยู่กลางอยู่กลาง
อยู่
ผมดูบ้านอยู่
Bomb has been planted.
บ้านมัน
กลางกลางกลางตัว
กลางมา
Chain
โอ้
สวยกลางกลาง
headshot.
กลางท้ายกลางท้าย
กลางกลาง เออ
เออ
แม่ก็มาดิสัตว์
อย่าไปรีบแพ้ดีกว่าพวกมึงไงนายเหี้ย
เออมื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 อ
เออดิมือให้มือดิเฮ้ย
มือมือมือเอาแม่งห้าศูนย์เลย
มือมือมือ
เออ
เหี้ยขี้เกียจเล่นแล้ว
กูหิวข้าวอ่ะ
แต่ผมสัมผัสได้ว่าผมจะศูนย์ห้า
เมื่อกี้แม่งปาระเบิดมาโคตรเก่งไอ้ไอ้เบอร์เองอ่ะ
เออ
ไอ้เบอร์เบอร์เบอร์ไม่ได้ไปว่ะ เอาป่ะเอาป่ะป่ะมันไม่รู้หรอก
ใครปาระเบิดมาวะแม่งระเบิดกู
ตายตายตายอยู่ลึกอยู่ลึกอยู่ลึก
เคาน์เตอร์กลางระเบิด
ไป
แมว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  เออไม่ต้องละช่วยเพื่อเรา
ตาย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 
มีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึง
หมดละ
โอ้โอ้กลางกลางกลาง
มีจากกลางมีจากกลางครบแล้ว
ออกกลางเรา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  เมื่อกี้เมื่อกี้
ลุงดักแล้วป่ะลุงดักบ้านเราดีกว่า
วางพี่วางผมวางผมวางผมวางเอาเอาวางยังไงนะ
ลุงหน้ากลางเออตัว
วาง
สวยสวย
นี้บีตัวนี้บี มัน ยิงกู
Bomb has been planted.
จากบ้านให้
เฮ้ยกลาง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 
เอาว่าเอาวะ
เอาดิรู้จัก
เออเอาอีกเอาอีก
เวยอะยัดแม่
สัตว์แม่
ฮะไอสัตว์เป็นโรคเหรอ
สัตว์เจ็บแม่ยิง
เออ
เออเป็นโรคเหรอมึงอ่ะเป็นโรคเหรอ
เออ
เออ
เออเออเป็นโรคเหรอ
อะ อีกรอบป่ะบีบีบี
ไปดิรอรอพี่รอพี่เออปาควันปาควันก่อน
มันไม่ต้อง พี่มันมันมันระเบิดช้าพวกมันอ่ะ ผมก็ได้ผมวิ่งช้าก็ได้
โอ้
ตอนนี้
ไปเบอร์
เอ้ย
เออปั้น
มีได้ด้วย
โอ้ยเบอร์ หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างมี
เอ สองพี่ เอ สอง เอ สอง
เออ
เข้าเข้าบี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 
รอกูแป๊บกู
เฮ้ยกลางตัวนึงกลางตัวนึงมีกลางตัวนึงดักดักเข้าเลยเออ
เออปั้นปั้นปั้นเล่นบนบ้านปั้นเล่นบนบ้าน
เดี๋ยวผมดักให้เดี๋ยวผมดักให้
บ้านเอาอีกบ้านเออ
ตายตาย
ตัวนี้บ้านมัน
เฮียกูเจ็บว่ะ
เพื่อบ้านมัน
กลางกลางอุ้ย
วางให้ วางให้เอ้ย
วางบีเลยวางเลยวาง
เฮีย
กลางกลาง
เลยต้นวางเลยวางเลยวางเลย
เอ้ย หัวกูเกือบ
Bomb has been planted.
ต้นมันเห็นมุมมึง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นละ
เดี๋ยวรอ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 
ทีมเมนอตต่อคือโคดเดมมา ปืนไม่ดีเลยวะไม่
ตลาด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 
ไปตลาดตลาดเริ่มลงแล้วไม่เห็นเหรอ
เซิร์ฟเวอร์วิ่ง
ตลาดไอ้ต้นเจอต้นโดดตัดหัวมึง
ไม่ดี ไม่ดีเจอเจอนะเจอเลย
หงายท้องไอ้สัตว์
ไม่เซิร์ฟเวอร์ก็กู
เอเลยทำเอเลยตอนนี้ทำเอ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยน้องตัวกูชื้นหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูไปตะกูไปซื้อหมูกระทะมาแล้ว
ไอ้เข้ากลางกับพี่บ้างเข้ากลางกับพี่บ้าง
มันเปียกอ่ะ ไอ้ต้นเล่นล็อกต่อเปล่าเดี๋ยวกูจะไหน
เออแต่ว่าขอเป็นกินข้าวก่อน เอ็กอีไม่มีโค้กไม่มี
ข้างในข้างในข้างใน
เยอะแม่ทำไมเป็นกูล่ะ
Headshot.
ทำไมเป็นกูว่าที่ตาย
เจอช็อต
โทษที
กลาง
ปาฏิหาริย์
พี่โทษที
ซ้ายตัวหนึ่งกลางซ้ายตัวหนึ่งเพื่อนลุกเข้าไปกลางซ้ายตัว
เต็มแน่เต็ม
สวยเอ้ยกลางซ้ายกลางซ้ายกลางซ้าย
ตายตายตาย
โอ้
เออยิงไม่โดนเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
เอ้ย
Double kill.
แล้ว
เออ วางเลยวางเลยเต้
กับผมกับผม
เอ้ยในเอในเอเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อยู่เคาน์เตอร์
เต้ไปบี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 
ไป
ได้เลย
ไม่ไปไม่ไปยิงแม่งอย่างเดียวไอ้สัตว์
เอออีกนึงเว้ยบีนึงเว้ยตัดรีบนักกันนะเฮียขี้ก็ไม่ให้กูขี้ ไปเอไปเออีกรอบ มึงวัดมึงมึงวัดสุดไปเลยป่ะ วัดสุดไปเลยเออะ อุ้ย
เออ
อุ้ย
โอ้โห
ตายเลยระนาดเลยอุ้ย
เอ้ยเอโดนระเบิดเอโดนระเบิดเอโดนระเบิดเฮ้ยเพื่อนกูหาย
แม่ตายเลยเลยระนาดเลย
เว้ย
เฮ้ย
ได้อยู่ทำได้อยู่พวกมันไกล
อะไรปั้น ไอ้เจอ
โอ้
เอช้าเอช้า
เออไอเบอร์บีเบอร์บี
ไอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
กันได้มึงเชื่อกูกันได้จำบินดีๆนะแคปแคปทุกคนนะ
อือฮึ
เออเออ
ไปบีก็ได้ไปลุงไป
ไปดูไปดู
ไอ้ต้นรอพวกกูเข้าบีแล้วมึงมึงมึงเข้าเอไปเลยนะ
ไม่เองบอกไม่ต้องปาควันเดี๋ยวกูต่อยบอกให้ปาควันตัวเองปา
ถ้าไม่มีใครมึงวางเอเลยเดี๋ยวกูย้อน
เออเอ้ยระเบิดไอ้ ว่าเดี๋ยวกูจะวิ่งละ กูวิ่งละ
เอตัวหนึ่งพี่เอเอชิดขวาตัวหนึ่ง
หมดหมด
ตาย
วินเดียวเว้ย
ตายตาย
วางนะวางนะวางนะ
วางบีวางบีวางบีเดิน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 เอ้ยลุงลุงอย่าเพิ่งวางลุง
ตัวนี้
ไม่ทันแล้ว
Bomb has been planted.
เอ้ยเดินเดินไปบีกันหน่อยเดินไปบีกันหน่อย
บีอยู่บีอยู่ครับ
เฮ้ยบีบีบีมันอยู่บีบ้านเออ
วาย
จบแล้วเนี่ย
แบบนี้ แบบนี้
Red team win.
แคบแรกสัตว์
กูแคปแล้วกูแคปแล้วสองช็อตเลย
สลับเลยสลับเลยสลับเลย
จะพี่ ไอพี่ตองเขาหายไปไหนวะ
สลับเลยสลับแล้วมึงกดเลยมึงกดได้พร้อมทุกคนเลย
ไม่รู้ไม่รู้คอมเขาพังสลับเลยมึงกดเลยมึงกดมึงกดให้แม่งกลัวเลยไอ้สัตว์
มึงกดเลยมึงกดเลยมึงกดเลย กดได้พร้อมเลย
ไอ้เมื่อกี้เท่าไหร่วะห้าหนึ่งเหรอ
เออ
หาหนึ่งหาหนึ่งอีก
ห้าหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่งโอเคได้สองวินคือจบเลย
สองวิน
ขอสองศูนย์เลยได้ปะ
ได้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 
ได้เอาอยู่แล้วไอ้สัตว์ปากดีไอ้เหี้ย
บอกกินข้าวกันนะ
มันปากดีตรงไหนวะพี่มันยังไม่ทำอะไรเลยมันยังไม่ทำอะไรเลย
มันเก๊กมันเก๊กมันเก๊กพวกแค่นี้มันเก๊กไอ้สัตว์
เอาถามดู
ใช่เหรอใช่เหรอ
มึงไม่เห็นไหนเพื่อขอไปเข้าห้องน้ำบอกตามก็ตามเวลามันบอกเงี้ย
เดี๋ยวแม่มันเก๊กมันเก๊กเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ปากดีเหรอ กดเลยมึงกดเลยซน มันเข้าไปทางอยู่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้คน ก็ไอ้ต้นมันยกกดแล้วนี่
กูโคตรเบื่อเลยตัวเปิดแล้วตายอ่ะ
ใครวะ
กูไงไอ้เหี้ยเปิดแล้วให้ลุงมองยิงคืออะไรก็ไม่รู้ แทนที่จะยิงได้
ฮะ
ไอ้ตอนนี้แบกมั้งนะ
นี่ไง
ว่ากูปลดปล่อยตามเมื่อกี้ไปหมดแล้ว
เออเออ ไอ้ด่านต่อไปแลโบอ่ะโบหรือรักวิว
อืม
แลมโบแลมโบไม่ขี่ไม่เคย
โบ
แล้ว
ไม่เคยขี่
ไม่ไม่คือขี่แล้วน้องมันนี่ไม่ถึงแหละเอง
แลมโบ แลมโบแลมโบ
พี่รู้อยู่
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
มึงเอาหัวห้องไปให้มันไอ้เหี้ย
ลุงงงเลยเจอกูแถบกลางนัด <laughs> ก็เรียกว่าช็อตใจมาช็อตใจมานะ
เย่ถึงจะโบหอหรอหอหีอะไรวะ
เฮ้ยมาตายมาตายกูตายคนเดียวเนี่ย ลุงดักตามนิดหน่อยนะ ถ่ายแบงกูอีกฝั่งนู้น ครับเพื่อน ครับเพื่อน
เดี๋ยวกูจะพิมพ์
เหมือนเดิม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 
กูมีชื่อเลยสัตว์
ไอ้ตนไอ้ตนไก่ปั้นถ้าไม่ไหวบอกนะ
โอเคพี่
อ่า
เดี๋ยวฝั่งกูไม่ไหวเดี๋ยวพวกกูบอกเองอะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
มาเฮ้ยปีนปีนปีนมา
เฮ้ย
ลุง
กลางเข้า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 
ออกมาออกมาไอ้มิกไอ้มิกหันกลางหน่อย
อ่านแล้วเจอพอดี
เอหมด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 
อุ้ยแม่หลงทาง
เอ้ย ซากจังวะ
เหมือนจะไม่
เวอร์เวอร์
ตัว
ได้แล้วนะ
รอเวอร์รอ
เดียวกันไหมนะ
ตอนนี้
Bomb has been planted.
ไม่ได้อะไรโทษทีไม่ได้อะไร
สร้างมันสร้างมันสร้าง
โอ้โทษป่ะ
อุ้ยยังไม่ไม่ได้
สวย
พี่พี่พี่ปืนพี่พี่เปลี่ยนไปเล่นปืนคู่เลยเออะมันโถม
จริงด้วย ได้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 เองเองไปดูบีเลยเองไปดูบีเลยเดี๋ยวพี่เองพี่เองพี่เอง
โอเคโอเคโอเค
แต่ว่า
ไอ้โซนปล่อยแม่งเข้ามาไอ้โซนมึงไปดูกลางเลย มึงไปเชื่อมกลางเลยปล่อยมันเข้ามาเดี๋ยวกูดึงให้มึงระวังจะเข้าไปหาไอ้มิกพอ
ปั้นรีบล็อกไอ้ปั้นรีบล็อกมันจะเข้าไว
ลองแล้ว
อุ้ยเหยียบแม่ระเบิด
ปีนมามันปีนมา
ดูว่าเลยมึงโดนว่าเลย
ตาย
เออ
ปีนหาพ่อหาแม่ เฮ้ยซิเวอร์หน้าหน้าหน้ารถเออตาย
เจ็บแล้วต้น
ไอ้ปั้นปั้นดูไว้ปั้นที่ไป
มีตัวต้นรถถังรถถังรถถังอีกตัวรถถังอีกตัว
โอเคโอเคผมเล่นเองผมเล่นเองผมเล่นเอง
อืมกลางกลาง
เฮ้ยมันถอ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 ย
หาย ถอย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 ไปหน้ากลางอะ
ไม่ได้ไม่ได้ลุงดักอยู่ลุงดักอยู่หน้ากลางอ่ะ ปั้นล็อกล็อกขาดเลยปั้นเบียร์ล็อกขาดไปเลย เอ็งไปล็อกเลยกันให้แม่งเข้าเลยดีกว่ามั้ง
ได้ดิ
เออใช่ใช่เองวัดโหดอยู่แล้ว
เออเอ็งไปวัดแม่งเลยไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยอะไรแม่งแม่งไม่แม่นเลย
จะจิ้งจกจะมากินข้าวกู
บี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  บีผมหนึ่งตัว
อัดเลยน้อง อุ้ยขาดจริงด้วยไอ้สัตว์
สวย
ไอ้เฮียมันนั่งให้ผม
ไอ้ยังแม่สองวินด้วย
เกณฑ์ได้
เออไม่ตายให้กูไว้เด็กเหี้ย สร้างแล้ว
เอสองเลย
กลาง
หน้ากลางกับเอหน้ากลางกับเอหน้ากลางกับไอตรงประตูเออะประตูกลางเออะ
ตรงไหนบ้างล่ะ
Bomb has been planted.
สงสัยได้
สายตัวพี่สายตัว
เฮ้ยใครทำบ้าน
เออ
อืม
เย็ดแม่มองเนียนๆก็รู้อยู่
ตายตายแล้ว
ไม่กลัวถังเลยสัส เออ
เออ ไอ้เหี้ยกูต้องมาระแวงจิ้งจกที่จะกินข้าว
เอาเว้ยเสมอแล้วเสมอแล้วเสมอแล้วนิดหน่อยเพื่อนขอโทษทีบ้านกูก็สร้างบ้านอยู่เข้ามาครับ
อืมโอเค
ไม่กูหมายถึงว่ากูระแวงจิ้งจก
Bomb defused.
เหมือนเดิมเหมือนเดิมได้ปั้นไปบีเลยเดี๋ยวพี่ดึงให้
ได้
เหมือนโปรไอ้เหี้ยเดินไปเอาเขา
ไอ
Mission success.
เลย
ไอโซนแม่งแม่งระเบิดเข้ามาว่ะ
เออมันไล่พื้นที่เรา
เออ กูรอรับในเลยนะ
ปั้นล็อกไวๆปั้นมันปาเบิดไปแล้วปั้นมันปาเบิดไปแล้ว
เออไม่ก็มึงเนี่ยที่วางอ่ะ
ที่ที่วางมันระเบิด
บีไปเข้ามาละ
เข้าแล้ว
ตายหนึ่ง
Headshot.
ไปเลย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 
หน้ากลางหน้ากลาง
ตลาดลงอ่ะตลาดลงไป
ไปเลยไปเลยไปเลยกูดูเองให้ไปเลยคนเดียว
เฮ้ย
Chain headshot.
เออ
โอ้โห
จบแล้วแคปเลยชนะแล้ว
ไวเท
เหี้ยแกล้งคนนี่ไงแกล้งคนเพิ่งตื่นแตกไปดิไอ้สัตว์
<laughs> มันมันมันมากลางได้ไงอ่ะมันมันทะลุตลาดได้ไง
ออกเว้ยออก
Move out. Blue team win.
อ่ะ
ไปไอ้มิก
แคบเลย
มันเข้ามา
แตกไง
แคบเลย
อ๋อ
ไม่มันมันมันเหมือนพวกใช่ปะ
เออไอ้มิกบ้าดูแต่เหมียวอยู่ก็เลย
ไอ้โบโบ
โอ้
แตก
โบ
โห
โบโบโบเลยโบเลยยังไม่จบไวเลยตัดตามเวลาเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยว
ตามเวลากดกดกดไอ้สัตว์กด
เดี๋ยวแม่น่าจะเอาแบบว่าเกือบแบบสิบห้านาทีแล้วพิมพ์บอกกับมันว่าตามเวลานะ ที่จริงไม่ต้องแข่งอ่ะบอกมาอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนเหมือนบอกไปในในที่จริงไม่ต้องแข่งกับพวกกูอะไรเงี้ยออกมาอ้าว
เย้หัวมาหมดน้องๆทุกคนหัวมาหัวมา เอาหัวไปแล้วจะเก่งเหรอ
ไอ้ถ้าเกิดครบเล่นเลย
จี จี easy นะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอง
เอ้ยใจเย็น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 ไอ้เหี้ยแอนบอกปากดีตกรอบอีก
ใช่เหรอเอาละเอาละ
แอนบอกปากดีตกรอบอีกไอ้เหี้ยเพิ่งแข่งมา เรียกมาหัวมา
หัวมา
เนี่ยตัวเดียวเลย
หัวปลาโลมาแล้ว
เอาไปทำเพื่ออะไรวะเนี่ย มันจะเตะเราแล้วแคบเอาไว้อะ ลุง
อะ
มันจะเตะเราแล้วแคบ
ไม่รู้อะ
ฮาเลยนะไอ้สัส
มันคงไม่เยี่ยมหรอกมั้ง ก็ก็เราเราก็ไลฟ์แทนดูเลยไงให้ชัวร์ว่ามัน
หน้าด้านเกิน เอ้ยเอไวเลยนะเอไวเลยนะวินแรกเคป่ะ
เออเออเออ
ไอโซนโซนปาระเบิดข้ามไปกูหน่อยเคนะ
เฮ้ยไอ้ปั้นดูเดี๋ยวพี่บักบนป้ายนะเห็นป้ายป้ายขาวอ่ะ
นี่อะบักบักเหรอบักเหรอ ไอ้โซนวิ่งซอยเลยไอ้ปั้น
มันบักได้เหรอพี่
มีแต่ไอ้ป้านมาใต้น้ำป้านพี่ว่าได้
ไอ้ลุง
เคพี่
เออเออไอ้ไอ้ปั้นกับลุงหม่องลงใต้น้ำไหมได้โซนไปกับกูโซนไอ้ห้องใหญ่กับซอยอ่ะเหมือนเดิม
ไอ้ป้านไอ้ป้านล็อกใต้น้ำเดี๋ยวพี่จะล็อกบน
กูโผล่แล้ว
Headshot.
เออตามมาป้านตามมามันมีตัวเดียวตามมาเลยล็อกล็อกหน่อย
ตายตายตายเออกูเพิ่งจะดึงซอยเองกูเกิดไกล
ไม่เอาไม่เจอ
ระวังขวานะพี่
เฮ้ยบนหมุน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  บนหมุนตัวหนึ่ง
ไอ้มิกจะผ่านด้วยมิกเอาให้
มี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 ห้องห้อง
ใต้น้ำ
โอเคเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
ในห้อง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 
ห้องเล็กเซิร์ฟเวอร์
หลังกล้องหลังกล้อง
ห้องเล็กเจ็บ
โดนเฉย
ซ้าย
ไอ้ตัวไอ้ในห้องไอ้ปั้น
Double kill.
แคปแคปแล้วชนะเลยได้ปะ
หนาว
เอาละเอาละเอาละ
บอกว่าไวเกินอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ไปเหมือนเดิมไอ้โซน
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ยิงสักตัวเลยเย็ดแม่
มันยังกันไม่เป็นเลยมันไม่มีระเบิดสูตรมันวิ่งไปเถอะ มันไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยเรายังไม่มีเลย
โอ้ยเจ็บมากพี่เจ็บมาก
เหี้ยแม่กูว่าแล้วมันโดดไม่ได้เฮ้ยห้องใหญ่ห้องใหญ่ดันสุดห้องใหญ่ดันสุด
สวย
โอเคไอ้มิกมิก
มิกเจอ นั่นไง
พี่มาพี่มาแล้ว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 
รอได้รอได้
สะพานไม่น่ามีวะ
อยู่ไหนอะสะพานมีป่ะ
แต่สะพานเราอะ
อยู่กับไอ้โซนตัวหนึ่งอยู่เอตัวนึง
มันมาจากซอย
จะมาตุ๋ยกูไหมวะ
ไม่มาหรอก มั้ง
มันอยู่ห้องใหญ่ตัวหนึ่งแน่
ตัวห้องใหญ่มีโซน
ๆเจอพี่โซน
โซนมาบีได้ป่ะโยกมาก็ได้
แมนแดงก็จะถึง มันได้อยู่ถ้าไอ้โซนพระไอ้รอดตรงเนี้ย ไอ้โซนไม่วิ่งชาร์จเข้ามาเลยเว้ยเมื่อกี้
เปิดเสียงก่อนเลย
เสียงก่อน
อะไรวะ
สะพานสะพานอยู่บนสะพานเลย
สะพานสะพาน มึงเข้าไปฆ่านี้ได้กูว่าตรงนี้ตัวเดียวว่ะ
ผมว่าสอง
ที่รู้สึกว่าตัวเดียว เพราะลุงหม่องพวดตรงนู้นมันต้องโยกไปทางนู้นแล้ว
โทษทีใช่แล้ว
ปัจจัย
ไม่แน่ก็ไม่มีเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมันดูดูตรงไหนบ้างที่วางเออ่ะพี่ขอใช้ทัมมิ่งพี่หน่อยดิ
มันมัน ดูที่วางตัวหนึ่งแล้วก็ใต้ใต้น้ำตัวหนึ่งแล้วก็ห้องเล็กตัวหนึ่งสามตัวเลย
หมุนหมุนตัวใช่ไหม
ไอตัวที่วางมันจะไปมันจะชาร์จห้องใหญ่นะระวังนะ
ไอเบอร์เบอร์เบอร์เต็มเบอร์เบอร์มาเต็มเลยอะไรเบอร์
อุ้ยเจ็บแม่ที่วาง
ตัววางโดนระเบิดกู
ที่วางที่วางที่วาง ตัวที่วางหลังกล่องอะตัวเออตรงมุมน่ะอยู่
อุ้ย
โอ้ยแม่ โอ้โห โอ้สวยต้น แม่รู้จักแซฟแซฟโฟไปสัตว์
เออ
ใครอ่ะ
ไปอยู่ห้องใหญ่เหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไอ้ปัด
พวกเราพวกเรา
ห้องเล็กห้องเล็ก
เฮ้ยมันอยู่บีตัวนี้อยู่บีไหมเหรอ
ไอ้โซน โซนไปวางเลยโซนไอ้ปั้นวางเลย เดี๋ยวแม่รู้จักแซดโฟอ่ะทรง พลังยายารู้จักปะ
Bomb has been planted.
พี่โซนพี่โซน
ใครอ่ะ
เอาแม่งเลยสามแยกมึงเอาแม่งเลยสามแยกอ่ะ
ว่า
นี่นี่
เฮ้ยมึงจะดูจุดเดียวกันดิเอ้า
โอ้ยหมุนหมุนหมุน
เฮ้ยหมุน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 
ไอ้บ้านแตกไอ้บ้านแตก
ไอ้ปั้นมึงทำนี้อะไรอ่ะ
ไป
ไอ้ปั้นไอ้ปั้นเอาดีปั้น
คนละสิบเก้านะแต่ว่า
ปั้นไปดักเลยเออเออปั้นดักเลย
ไอ้เหี้ยโซนยังเลือดเต็มอยู่เลยมันยิงมันยิงไอ้โซนไม่โดนเลยเหรอวะ
มึงนั่งนิ่งๆ เออ
เอาเลยโซน
ไม่ไม่
ไอไอตัวชาร์จมันยิงไอ้เหี้ยตัวไม่โดนเลยเออ
เออ
กูเหลือสี่ห้า ตอนแรกอะ
ประสบการณ์ประสบการณ์มันว่างั้นอะ
โอ้จิงจกจะแดกข้าวหาแม่ง
มันเข้าไปเอง
ไอ้โดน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 ระเบิดพี่ปั้นยินนะ
อีกจะแม่โดนระเบิดไอ้เหี้ย
โอ้ยจะเข้ายังไง
เดี๋ยวระเบิดอะแต่ผมเหลือเจ็ดห้าเล่นได้นะ
หลุมมี
วางหลุมให้แล้วโดน
แต่แต่หมุนเข้าไปแล้วหมุนนะ
ปาเบิร์หลุมไปแล้ว
เออหนึ่งมันปาระเบิด
Headshot.
ไปไหนหลุมใต้หลุมใต้หลุมใต้
ใต้น้ำตายใต้น้ำตาย
โอเคกูเดินละกูเดินละ
เออมึงเดินเลยมึงเดินเลยกูรอกูรอจังหวะสอง
ยืนหาแม่มึงเหรอ
บ้านถอยสะพานสอง
กูวางให้โซน
เอา
เล่นไปเล่นไป
สเต็ปเดิมเลยเซิร์ฟเวอร์ยิงกูไม่โดนสักกำมุด
เม็ดเม็ด
Bomb has been planted.
แบ่งกันกระโดดเหรอ
อุ้ย
เออ
อยู่ไหนอะ
ใต้น้ำ ตรงบันไดอ่ะ
ไปดูบ้าน
ดักหมุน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 นั้นดักหมุนอุ้ย
สวย
หมุนหมุนหมุนขึ้นหมุน
เล่นมุกเหมือนกันเลย
ไป
ทำเหี้ยอะไรไปไหน
สัตว์คัดว่ะ ไอ้โซนเหมือนเดิมได้นะโซนเมื่อกี้มึงยิงมันเจ็บเหรอวะทำไมมันโดนระเบิดกูตายวะ
เออ ไม่กูไม่ทำอะไรเลย
อ้าว
โดนระเบิดไอ้หมอกมั้ยไอ้ตัวโดนระเบิดไอ้หมอก
โดนระเบิดกูโดนระเบิดกู
ลุงลุงระเบิดไปเหรอ
ไอ้เบิร์ดโดนระเบิดพี่พี่ปาไปอะไรไงเออ
อ้าวเหรอ
ตอนจากสามแยกนี่
ไม่เย็บแม่ตัดหลังกูไอ้นายเหี้ย
โอ้โหสะพานสอง
ตะวันสองไม่ไปน้องไกล
เดี่ยวคู่เลย
โอเค
กลับป่ะเซเวอร์
ฮะมันมันไม่กลับอ่ะมันไม่กลับอ่ะกูว่าเผื่อมันมันมันอยู่ตรงรูเล็กๆกับมึงเห็นรูเนียนไหม
กลับป่ะ เอาไม่เล่น
เพราะมันแอบตรงนั้นอะ
น่ะอยู่บีสอง
ไอ้ปั้นวัดกับมันดิปั้นได้อยู่แล้ว
บ้านไปวัดเหรอ
ไม่ผมผมผมหาผมหาจุดมาก่อน
เออไปหาจุด
เฮ้ยสะพานสะพานเรา
สู้ๆนะครับทุกคน
เฮ้ย
ไอ้การ
เออเชือกเอออันนั้นออก
อ่ะ
ไอ้การมึงแข่งจบละ
อืม
เจ็ดเลย ชิวๆเลยอันนี้คือชิวๆ
หลายตัวนะแล้วก็สะพาน
ไวที่สุดแล้วพี่เราจะมี
ไม่ไหวไม่ไม่ไหวสุด
โอ้โห
ดีเอ็กอีจบไวกว่า
โอ้โหยี่สิบหกเองเอซี
เออเฮียยิงจบโคตรไวอะ
อย่าแม่ มันจบเพราะกูเพิ่งแข่ง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันนับเวลาไม่เหมือนกันแข่งทุ่มครึ่งนี้มันก็เสร็จแล้วมันอาจจะแข่งนานปล่อยให้เราคิดแหละ
เออเออแต่มันนับเวลา อย่าแม่ไอ้โตกูไม่ไปแล้วไปแล้วกูตาย
ระวังเอ้ยฟังเสียงห้องใหญ่กันเองนะ
เวิร์พี่ปลาเข้าเหมือนเดิมมันอยู่บน
อย่ามากมิก
ตัวนึง
แข่งอยู่เหรอ
ปากเข้านั่นน่ะ
สวย
แข่งอยู่เหรอ
เออ
ตรงไหนวะตรงไหนเดินได้
โซนเดินได้โซนโซนเดินได้โซนสะพานตัวนึงสวย
สะพานหนึ่งสะพานหนึ่ง เค ไอ เอ็ม เจ็บมาก
ไอ้มิกไปไหนอะ
แข่ง
ที่วางตัวที่วางตัว
อ่าไป
ที่วางที่วางเอตัวนึง
ซอย
แข่งกันอยู่เหรอครับ
ฮะเข้าเอได้เหรอ
ได้ยายเสร็จ
ทาง
โทษที
กำลังเข้า
ปั้นเอามัน ไม่เหยียดแม่ไม่ตาย อยู่กับปั้นตัวหนึ่งอะ
ขำ
เอ้า
เอา
อะไรเว้ยมึงขำอะไร
มันนั่งอยู่ตรงไหนอามิก
ฮะ
ไม่
ไม่รู้ยิงถังมั่ว
กูเห็นมึงบอกแม่งเล็งหนังนะ
เอ้า เหี้ยเอ๋อเหี้ยเอ๋อ
<laughs>
ไอ้ไอ้มิกยิงถังเล่นแม่งแตกเฉย งงว่ะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
น่าจะห้องเล็กมั้ง
ไปห้องใหญ่โดนไป
เออก็ได้ยินเสียงห้องเล็ก
Headshot.
นี่ไงอยากรู้อยากเห็น
ตายตาดำตาย
อุ้ยอืม
นี่ไงตัดที่อะไร
ไว้ สะพานสะพาน
เจ็บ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 ห้องเด็กเจ็บเจ็บแม่เอ้ยทำไม่เลย
บนสุดเลยสะพาน
เดินไปประตูแล้วโดนกูยิงไป
ที่วาง
เข้าบ่ แต่มันเห็นแบบแบบ
มีตัวเจ็บตัวหนึ่งบอกว่าโคตรเจ็บเลยนะ โดน
ไม่ใช่
โอ้โหแล้วเมื่อขึ้นที่อะไรหลุมเนี่ย
อุ้ยยังแม่ใต้น้ำ
อยู่ไหน
หลุมหลุมใช่
หลุมหลุม
พี่มาร์ครอ
โอ้
เฮ้ย
ได้ปะ
โห
อยู่เอสองตัว หลุมกับห้องเล็ก
โอ้
ใต้น้ำตัวหนึ่ง
ล็อกไม่โดนหัวได้เหรอวะ
มีตัวเจ็บนะ อ่าพลาดแล้วให้บอกไม่เดินนั่นไงพลาด
โอ้สามหก
ยังแบบบาปกว่า
วินเดียววินเดียว
ไอ้พวกมึงไปเอาสะพานกันดิ เอาสะพานกันดิสองสองปืนล็อกอะ เราเดินไอ้โซนรอหลังได้เดี๋ยวกูเดินสะพาน
อุ้ยโอ้โหมันเห็น
ระเบิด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 กูเดินเลยกูเดินเลยกูเดินเลย
เห็นแม่มุมเยอะของมันวะเห็นปะ มันมีมุมเล็กๆอยู่ตรงนึงอะ
หันปืนหาห้องใหญ่หน่อยหันปืนมาทางห้องใหญ่หน่อย
กูเดินเลยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
หันแล้วหันแล้วหันอยู่
ระวังระวังระวังใต้น้ำมา
ดูอยู่
ปั้นหาหาในห้องให้พี่หน่อย
ไม่มี ระวังที่ซ้ายพี่ระวังซ้ายล่างอ่ะ เช็คเช็คขวาให้ผมหน่อย
กูเข้าห้องกูเข้าห้องกูเข้าห้องกู
ล่างมีล่างมีล่างมี
เอาดิปั้นปั้นเอา
เข้าห้อง
ตาย กูเจ็บเลยแม่ง
เราไม่มีเราไม่มีเราไม่มี
ไกลไกลไกล
มิกเอาจริงรอเข้าหลังได้มิกไม่ต้องเดินแบบ
กูวางให้กูวางให้ โอ้โหมี
เจ็บ
ใคร
ในที่
มาก
ยิงมึงอ่ะ
วางเลยมีในที่วาง
สวย
เดี๋ยว
มิกไปเลยมิกไปเลยมิกอยู่ไหนอะ
ไปไหน
เออวิ่งไปนะ
ไป ไม่ไปเอ
ในที่วางมี
มันอยู่บีไม่เหรอ
เฮ้ยมันเหลือตัวเดียว
ไอ้นายเฮีย
กูเจ็บ
ก็ใช่ไงมันอยู่บีไงก็ควรไปเอไม่เหรอ
โซนวางได้ป่ะโซนมึง
ไม่
วาง
เข้าไปวาง
มันอยู่ไหนอะตอนนี้อยู่ไหนอะ
มีเล่นง่ายกว่าเชื่อพี่ดิ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ้าวก็ใครยิงตายอะ
ไอตัวอยู่นี่มันตายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เออหน้ากูไอ้ตาเจ็บแล้ว เจ็บแล้ว
มึงโยก
ห้องใหญ่
ในห้องปะ
กันได้ป่ะมึงโยกกันได้ป่ะไอโซนโซนโซนเดินลงมาโซน
กำลังกำลัง
โยกเลยไอมิกล็อกไว้
น่าจะอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงเห็นไหมน่ะตรงนั้นอะเห็นหัวปะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เออ จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
กูว่าทำไมชุดคุ้นๆไอ้เหี้ย
หกอะไรหกสามปะห้าสาม
ห้าสามห้าสามใช่ห้าสาม
Red team win.
เราต้องกี่วินอ่ะสี่เหรอ
มันยังเอาหัวอีกไหม
เราต้องกี่วินอ่ะเราต้องกี่วินอ่ะ
สี่สี่
สี่สี่
นะ
ถ้าใครเกิดถ้าผมไม่ไม่ก็ลุงเกิดใกล้ผมตัดห้องห้องห้องนี้เลยนะดูกันเอาเองนะ
เออ
ขวดกัดแม่งแข่งไปกี่นาทีไว้สัตว์พวกมึงจบกันไวอย่างแม่งน่าเยี่ย
ชนะเท่าไหร่วะ
เป็นตะกูอิจฉาเลย
เฮ้ยครบครบครบ
อย่ายิงถัง เฮ้ยไปไปตัดกันเลยไปตัดกันเลย
เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ได้ไปว่ะรอแป๊บ
ไม่เป็นไรกูดินหน้าแล้วกัน
ไม่มีใครดูที่วางด้วยตอนนี้
วิเหยียบแม่หมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้น เดี๋ยว เออ
ที่วางมา
ห้องห้องห้อง
โอ้โห
ที่วางมา
ห้องใหญ่ออกแล้วลุง
หลุม
โอ้
ห้องเล็ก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 
Headshot.
ปาเบิร์ดดิปาเบิร์ดที่วางปาเบิร์ดที่วางคนนึง
Bomb has been planted.
เออปาให้ลงอ่ะได้แน่นอน มันจะโลก
ระวังหลังเราด้วยนะสามแยก
มันจะโลก
Double kill.
เออ
ไว้สามแยกตัวนี้อยู่เกิดเราตัวนี้อยู่เกิดเรา
ทำไมกูได้ยินเสียงวิ่งระเบิดอยู่แถวนี้วะ
กู้ดิ
เพราะว่ามันมันเล่นปืนเดียวแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
อยู่ห้องใหญ่
ไอ้โซนมึงน่าจะกู้ข้างๆมึงกู้กันเลยวะ
ไปไป
ไม่มันขามันติดอะไรมันจะ
เออ
Headshot.
เออ
ช็อตคัดเลย
Bomb defused.
ไอ้เวอร์มันไวเกินใช่ไหม
Mission success.
เวอร์
All right, let's move out.
เขายิงถังนะ
ตัดแล้วมั้ง
อืมอืม
ระเบิดลง จ้ะ
ยาวอีกตัว
ใต้น้ำไม่มี
เอ้ยซอยเดิน
มาแล้วมาแล้ว ตาย
ซอยมีตอนนึง
สะพานตัวท้ายสะพานตัวท้าย
อย่างเดียว
โอเค
แต่มันถอยไปแล้วนะ
เฮ้ยใครยิงกระจกห้องใหญ่วะ
ไม่เห็นแล้วแต่เจ็บ มันมันมัน ห้องใหญ่มันอยู่ในห้องใหญ่
เรียมดิ
อยู่ในห้องใหญ่ตรงเคาน์เตอร์
พ่อเป็นจอห์นวิกเหรอ
เอ้ย
All right, let's move out.
เออ
ไอ้เวอร์ไม่ดับเหรอวะ
กูไปกูไปอย่ายิงถังฮะ
โอ้โหมึงพูดจะมาพูดตอนกูตอนกูแจ้ง
พอพอ
เฮ้ยใต้น้ำน้ำใต้น้ำเฮ้ย ใต้น้ำใต้น้ำเยอะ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 
โอเค
ระเบิดโคตร
สามเลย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 
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย โอ้มันวิ่งสะพานมาแล้วมาข้างล่างเกิดเราแล้ว
ข้างล่าง
ตายไปข้างล่าง
เฮ้ย
มายาวหมดเลย
โอ้โหรถเล็กข้างล่างอ่ะ
ระเบิดยิบเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ถังแดงเจอ
สวย
โอ้ยเหี้ย มันยิงโดนกูจากไหนวะ ไม่ตัวสะพานกูเห็นนะเนี่ย
ไอ้ปั้น
ลุงผมลุงผมไปไม่ทันลุงไปไม่ทัน
เองเล่นหมุนให้ปั้นเล่นห้องใหญ่ปะล่ะเดี๋ยวพี่ดูใต้นี้เองว่ะ
เออเออ
ไม่ไม่
ก็ได้อยู่นะ
เออ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ผมพลาดเมื่อกี้
เฮ้ยห้องใหญ่มา
ใหญ่ห้องใหญ่
ห้องใหญ่มาแล้ว
วิ่งอยู่วิ่งแล้ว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 
ไอ้เวิร์นเองเองมาดูนี่ก็ได้จริงอะ มาบ้ามาบ้ามาบ้า
สบาย
เออดูเองดูเองไปเลยไปเลย
แต่ออกบอก
ระวังหลัง
เฮ้ยเจ็บเจ็บจะระเบิดจะระเบิด
กูว่าเจ็บไปที่เอาตาย
โอ้ว้าวโอ้ยเย็ดไหม ไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ จะได้อยู่แล้ว มันเยอะ
Bomb has been planted.
อันล็อก
ตัวหนึ่งหัวลุง หัวลุง ห้องใหญ่ห้องใหญ่ตัวหนึ่ง
ที่วาง สวย
เออ
ตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
ใหญ่ห้องใหญ่ตัวท้าย
เดินลุงห้องใหญ่ตัวท้ายเดินเดินเลยเดินเลย
เดินคู่เดินคู่เดินคู่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่กูกูเดินเองกูเดินเองกูเดินเอง
มึงเข้าห้าเข้าห้าก็เออ
เออ
เอา
โอ๊ย ค้าง
ไปดูมาไปดูมามุมโม
มายัง
Bomb
ได้
มาแล้วมาแล้ว
defused.
อ๋อมุมมุมซ้อมเหรอเขาเรียกว่ามุมซ้อมเหรอ
อืมอืมอืม
ลุงอยากให้ผมเล่นเล่นเล่นห้อง
อ้าวมึงดูด้วยเหรอมันดูแบบ
Mission
เล็กใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่
นี้ด้วยเหรอวะ
success.
เล่นหมด
เย็บแม่ตอนตอนกูวิ่งมามันพูดออกมาแล้วให้ผมไปด้วย
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะเสยหัวมันอยู่แล้ว ตัวที่วางหินกูก่อน
หมุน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 ตายหมุนตายหมุนนิดหนึ่งหมุนนิดใต้น้ำใต้น้ำขึ้นมาแล้วใต้น้ำขึ้นมาแล้วมิก
Headshot.
โอ้ว่าแผ่นดี
มิกขอ โอ้ยเดียว
Chain
ไปเลย
เลย
headshot.
เอตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ไอ้ปั้นมี
ไอเวอร์
ขึ้นมาแล้ว
ตัวนึงไอ้ปั้น ไอ้ขึ้นมาแล้วเร็วหมุนสองหมุนสองเยอะเยอะเยอะมิกเยอะ
โอ้ยเฮีย
บนไหนบนไหน
ล็อกไกลได้มิกล็อกไกลเออล็อกไกลนี่เลย
หมุนขึ้นเหรอ
เนี่ยเหรอ
เออเออเดี๋ยวเออ เออสวย
มาทำไม
ปล่อยแม่งมันให้แม่งวางเอไปเลยให้แม่งวางเอไปเลยมันปืนไกลปาระเบิดยาก็จบแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปืนเดียวตัวนี้ปืนเดียวตัวนี้ปืนเดียว
ไปเอไปนะตอนนี้
เอ้ยเป็นสไตล์เป็นสไตล์
ไอ้เหี้ยนั่นโดนผมไม่เดียว
เราได้ปาระเบิดป่ะไม่ได้ปาใช่ป่ะ
ไม่ไม่
ไงใช่วะข้างล่างนี่หว่า
บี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 ล่างสะพานบีล่างสะพาน
ไอ้เบอร์เจอเบอร์เจอเออข้างหน้า เออ
อ๋อ
มันมันค้างๆใช่ป่ะมิก
Blue.